Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you, love with you, every moment just me and you.
นี่ต้นมะเฟืองนะคะ ทุกคนดูดอก ดอกมะเฟือง ที่แพรวาใส่ปุ๋ยแว็คกรีนนะคะ
Feels so
ทุกคนคิดดูจะติดผลมะเฟือง อันนี้คือต้นมะเฟืองหวานนะคะ ที่อยู่หลังบ้านทุกคน ดูติดดอก
Every moment just me and you.
แน่น แน่นมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ผลผลิตแล้วลูกมะเฟืองล่ะคะ จะเยอะขนาดไหน ทุกคนคิดดูมะเฟืองหวาน มะเฟืองหวานนี่คือขายลูกละ5 บาทนะคะ ทุกคน อาจจะเอาไปกี่ลูกก็ไม่พอนะคะ เด็กนักเรียนชอบมาก โรงเรียนพี่สาวนะคะ โรงเรียนประถม เด็กๆก็มีถามคุณครูวันนี้มีมะเฟืองไหมนะ มะเฟืองหวานนะคะ ดอกเยอะขนาดนี้นะคะ ผลจะขนาดไหนทุกคนคิดดูติดผลเยอะมากค่ะ ใส่ปุ๋ยแว็คกรีนของเรานะคะ ทุกคน ก็ลองใช้ดูแล้วจะรู้ว่าไม่ได้โม้นะคะแพรว่าไม่ได้โม้เลยปุ๋ยของเราเป็นอาหารพืชจริงๆ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงๆนะคะใต้ต้นมะเฟืองแพรวาก็จะมีมะละกอนะคะ มะละกอ ต้นมะละกอก็จะเพียบเลยนะตอนนี้หลังบ้านแพรวาข้างบ้านหลังบ้านก็จะมี ผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่เกิดจากปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยแว็คกรีนแล้วเขาเติบโตดูยอดผัก ผักข้างบ้านอุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน นี่จะเป็นฝรั่ง ฝรั่งต้นเล็กเพิ่งติดนะคะ เยอะมาก
Love with you, love with you.